ต่อมาเฉลียวน้ำเพชรได้เปลี่ยนชื่อตัวเองเป็นวิไลพนมสร้างความงุนงงให้แฟนเพลงยุคนั้นพอสมควรเพราะมีนักร้องที่ชื่อวิไลพนมเจ้าของเสียงเพลงรักแรกลพบุรีอยู่แล้วในยุคนั้น มีนักร้องเสียงดีในตำนานท่านหนึ่งที่แฟนเพลงไม่น้อยชื่นชมว่าเขาเสียงดีเคยเอาชนะผู้ประกวดร้องเพลงราวๆ สี่พัน คนแล้วคว้ารางวัลชนะเลิศมาแล้วเขาคือนักร้องเงาเสียงศรคีรีนามว่าเฉลียวน้ำเพชรนักร้องในตำนานที่หลายคนอยากทราบประวัติวันนี้เราจัดให้ครับ
เจ้าหลอกพี่ชายได้อย่างไม่อายเชียวหรือน้อง สีแรงเฝ้าปองเกี่ยวของรักเดียวเท่านั้น ปากเธอจิ้มลิ้มเมื่อยามยิ้มใครเห็นก็ฝัน ที่หรือจะทันอดรักเจ้านานชนะ
เฉลียวน้ำเพชรมีชื่อจริงว่าเฉลียวพลเดชเกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ที่ตำบลท่ามะกา อำเภอท่าเรือ จังหวัดกาญจนบุรี เป็นบุตรของจ่าสิบตรีทอง และนางทับทิมพลเดช เนื่องจากบิดาเป็นข้าราชการจึงได้ย้ายไปอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีเมื่อครบเกณฑ์เข้าเรียนเฉลียวจึงได้เรียนที่โรงเรียนนารีวิทยาอุบลราชธานีจากนั้นก็เข้านครหลวงเรียนต่อจนจบม หก โดยอาศัยอยู่กับญาติและเรียนต่อไปอีกจนจบปีที่สามจากโรงเรียนพนิชยการดุสิตสิ่งที่เขาชอบมากๆมาตั้งแต่ตอนเป็นเด็กก็คือชอบร้องเพลงเรียกว่าชอบอย่างคลั่งไคล้ตั้งแต่สมัยเป็นนักเรียนเล็กๆเขาก็ตระเวนประกวดร้องเพลงตามงานวัดที่น่าทึ่งคือเมื่ออายุสิบเอ็ดปีเขาก็คว้าถ้วยรางวัลชนะเลิศจากเพลงของชัยชนะบุญโชติซึ่งครั้งนั้นเขาได้รับรางวัลจากมือของศักดิ์ศรีศรีอักษรนักร้องดังจากเพลงผู้ใหญ่ลีจากนั้นเมื่ออายุมากขึ้นเขาก็ตระเวนประกวดร้องเพลงไปทุกทั่วสารทิศจนมีถ้วยรางวัลเกียรติยศในครอบครองถึงสิบสี่ใบซึ่งรวมถึงก้าวแรกที่เขาก้าวเข้าสู่การเป็นนักร้องอาชีพก็คือการประกวดร้องเพลงในรายการเลียนแบบดาราทางทีวีสีช่องสามคว้ารางวัลชนะเลิศในเพลงปรารถนาของทูลทองใจเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสาม โดยใช้ชื่อประกวดว่าเฉลียวพลเดชซึ่งเป็นชื่อจริงการได้เป็นผู้พิชิตรางวัลใหญ่ระดับประเทศครั้งนั้นเองทำให้เขาเกิดกำลังใจอย่างสูงและมองเห็นแสงสว่างแห่งอนาคตรำไรรำไรอยู่เบื้องหน้าผ่านมาอีกสองปีคือในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ก็มีการประกวดครั้งสำคัญที่เขาสามารถคว้ารางวัลชนะเลิศได้เช่นกันในจุดนี้อาจารย์สัมพันธ์พัทลุงได้เขียนเล่าเหตุการณ์เกี่ยวกับเฉลียวน้ำเพชรไว้ว่า
เมื่อศรคีรีศรีประจวบนักร้องดังระดับตำนานเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถยนต์ในวันที่ สามสิบ มกราคม ปี สองพ พันห้าร้อยสิบห้า จากโลกไปในวัยเพียง สามสิบหก ปี แต่ว่างานร้องเพลงที่ทางวงรับไว้ยังต้องรับผิดชอบและห้วงเวลานั้นแฟนเพลงทั่วประเทศก็ยังช็อกยังทำใจไม่ได้จึงเกิดภารกิจการเฟ้นหาตัวตายตัวแทนหรือเงาเสียงของศรคีรีศรีประจวบเป็นการด่วนราวๆเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า หลังศรคีรีศรีประจวบเสียชีวิตทีมงานศรคีรีนำโดยครูสมนึกปราโมทได้จัดประกวดร้องเพลงขึ้นที่สถานีวิทยุยานเกราะขวัญใจชนบทบางกระบือเพื่อหานักร้องเงาเสียงศรคีรีไปทำหน้าที่ร้องเพลงหน้าเวทีแทนศรคีรีงานนี้มีนักร้องไปสมัครกันร่วมๆ สี่พัน คนโดยมีกรรมการตัดสินสี่คนคือ หนึ่ง ครูไพบูลย์บุตรขัน สอง ครูพยงมุกดา สาม ครูสุรินทร์ภาคสิริ สี่ ครูพงศักดิ์จันทรุขาใช้เวลาคัดเลือกกันเป็นเดือนตั้งแต่รอบแรกรอบสองและรอบสุดท้ายปรากฏว่าในที่สุดก็คัดเหลือนักร้องสองคนคือนายสำราญแก้วบัวดีและนายเฉลียวน้ำเพชรคณะกรรมการจึงตัดสินให้ทั้งสองคนเป็นเงาเสียงศรคีรีศรีประจวบโดยให้ไปเดินสายกับวงทั้งคู่แต่ครูไพบูลย์บุตรขันชี้ขาดว่าให้สำราญแก้วบัวดีเป็นเบอร์หนึ่งเป็นผู้ที่สวมชุดศรคีรีออกหน้าเวทีเพราะนอกจากเสียงของสำราญจะคล้ายกับศรคีรีแล้วรูปร่างหน้าตาก็คล้ายกันหลังเสร็จการประกวดในวันนั้นช่วงบ่ายๆตอนเย็นสำราญก็ไปขึ้นเวทีทำหน้าที่แทนศรคีรีทันทีซึ่งวันนั้นวงศรคีรีทำการแสดงรอบค่ำที่โรงภาพยนตร์แถวสำโรงสมุทรปราการในส่วนของการวางคิวบนเวทีระหว่างสำราญแก้วบัวดีและเฉลียวน้ำเพชรซึ่งชนะรางวัลทั้งคู่นั้นทางวงให้เฉลียวน้ำเพชรออกร้องก่อนโดยจะร้องเพลงยุคแรกของศรคีรีเริ่มตั้งแต่เพลงบุพเพสันนิวาสวาสนาพี่น้อยน้ำท่วมเป็นต้นส่วนสำราญแก้วบัวดีจะออกร้องในช่วงที่หัวหน้าวงออกเวลาต่อมาเฉลียวน้ำเพชรร้องเพลงหน้าเวทีอยู่กับวงได้ไม่กี่งานก็ลาออกไปเนื่องจากสำราญแก้วบัวดีเป็นตัวหลักอยู่แล้ว
หลังออกจากวงดนตรีศรคีรีเฉลียวน้ำเพชรก็ได้มีโอกาสร้องเพลงอัดแผ่นเสียงเพลงแรกในชีวิตคือเพลงกามเทพเจ้าเอ๋ยโดยใช้ชื่อนักร้องว่าสมภพสวภาคเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ที่เขาได้ร้องแทนเสียงพระเอกชัยยาสุริยันตามมาด้วยการได้อัดเพลงหยาดฝนหยาดทิพย์ซึ่งเขาร้องคู่กับรุ่งฤดีแพ่งผ่องใสประกอบภาพยนตร์เรื่องหยาดฝนต่อมาเฉลียวน้ำเพชรได้เปลี่ยนชื่อตัวเองเป็นวิไลพนมอยู่พักหนึ่งสร้างความงุนงงให้แฟนเพลงยุคนั้นพอสมควรเพราะมีนักร้องที่ชื่อวิไลพนมเจ้าของเสียงเพลงรักแรกลพบุรีอยู่แล้วในยุคนั้นซึ่งในเวลาต่อมาวิไลพนมก็โด่งดังจากเพลงคืนนี้พี่ติดเวรนิตยสารอนุทินคู่ชีวิตดารานักร้องฉบับเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยสิบหก ได้บันทึกไว้ว่าเฉลียวน้ำเพชรเป็นนักร้องที่แปลกขณะตระเวนร้องเพลงตามหัวเมืองเขาร้องเพลงในนามเฉลียวน้ำเพชรซึ่งแฟนเพลงลูกทุ่งตามต่างจังหวัดรู้จักกันไม่น้อยทีเดียวแต่ในเมืองหลวงเขาใช้ชื่อวิไลพนมซึ่งชื่อนี้ก็กำลังพุ่งเหมือนพลุเฉลียวน้ำเพชรเป็นนักร้องที่แปลกเขาพุ่งตัวขึ้นมาด้วยลำแข้งและความสามารถโดยไม่สังกัดวงดนตรีใดแต่ก็สามารถจะดังได้เพราะความสามารถที่ร้องได้ทั้งเพลงภาษาจีนเพลงไทยและเพลงสากลซึ่งเขาให้เหตุผลว่าการไม่สังกัดวงดนตรีใดวงดนตรีหนึ่งเป็นเหตุผลส่วนตัวนอกจากนี้ ยังมีผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์ติดต่อให้เขาแสดงภาพยนตร์แต่เขาก็ยังไม่ตกลงใจแต่อย่างใดและยังมีบาร์ต่างจังหวัดติดต่อให้เขาไปร้องเพลงประจำแต่เขาก็ยังไม่ตกลงใจอย่างไรก็ตามในเวลาต่อมาเฉลียวน้ำเพชรก็ไม่ได้ใช้ชื่อนักร้องว่าวิไลพนมซึ่งไปซ้ำกับวิไลพนมเจ้าของเพลงรักแรกลพบุรีและคืนนี้พี่ติดเวรอีกเขาหันมาใช้ชื่อเฉลียวน้ำเพชรเพียงอย่างเดียวและมีผลงานบันทึกเสียงในชื่อนี้อยู่หลายเพลงเช่นเพลงหลอกให้พี่ช้ำ
เจ้าข้าผู้ชายมาสักกี่รายเล่านวลน้อง ถึงมาจับจองที่นี้เป็นคนเท่าไร เจ้าหลอกเจ้าอำให้ชายช้ำมาแล้วกี่ราย ลาพลาง วันใดเจ้าคงร้องไห้ โอด
หัวใจให้เธอขอเพียงแต่รักบางทีเท่านั้นและเพลงสาวดอกคำใต้เป็นต้น
ฟังข่าวเศร้าใจ สาวดอกคำใต้แห่งเมืองลานา ถูกซื้อขายเป็นสินค้า โอ้ อนิจจาช่างน่า สงสาร
จากนั้นชื่อเสียงข่าวคราวของเฉลียวน้ำเพชรก็เงียบไปว่ากันว่าเขาเสียชีวิตไปเมื่อหลายปีก่อนโดยไม่พบข้อมูลเกี่ยวกับการเสียชีวิตว่าเสียเพราะอะไรจากไปในวันเดือนปีไหนท่านใดทราบหรือรู้จักเขาก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกบ้างนะครับนี่คือนักร้องลูกทุ่งเสียงดีอีกคนบนถนนสายเพลงบ้านเราเฉลียวน้ำเพชร Huadee Channel ขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงจากนิตยสารอนุทินคู่ชีวิตดารานักร้องฉบับเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยสิบหก ขอบคุณอาจารย์สัมพันธ์พัทลุงสำหรับข้อมูลเกี่ยวเนื่องและการให้คำปรึกษาขอบคุณเพลงประกอบที่มีผู้ลงไว้ขอบคุณมากครับ